สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเรื่องการตอนกิ่งของมะนาวนะครับ ต้นไม้ที่มีเปลือกทุกชนิดเนี่ยก็สามารถตอนกิ่งได้อยู่แล้ว แต่มะนาวตอนนี้เป็นพืชเศรษฐกิจที่กำลังมาแรงแล้วก็มีประโยชน์มาก สำหรับ คนที่มีต้นมะนาวอยู่แล้วนะครับ ก็ควรที่จะขยายพันธุ์กิ่งด้วยการตอนกิ่งมากกว่าที่จะตอนกับเมล็ด ซึ่งช้าแล้วก็มีการกลายพันธุ์ด้วย แต่ถ้าเกิดเราได้แม่พันธุ์ที่มีคุณภาพ เราก็จะตอนกิ่งที่เหมือนกับแม่พันธุ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็ทีนี้เราก็เอากิ่งที่ตอนเนี้ยไปขายต่อหรือไปขยายก็ได้ ต่อไปก็จะแนะนำเรื่องของ เทคนิคที่จะตอนกิ่งนะครับสำหรับคนที่มีต้นมะนาวอยู่แล้ว แล้วก็จะเลือกกิ่งพันธุ์ไหนดีในการที่จะตอน ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องเลือกกิ่งที่มีลักษณะตั้งฉาก กับ แกนโลกอย่างเช่นกิ่งนี้นะครับ หรือกิ่งนี้ ทำไมที่ต้องเลือกกิ่งแบบนี้ก็เพราะว่ากิ่งลักษณะนี้เขาเรียกว่ากิ่งกระโดง จะมีการตั้งฉาก มันจะบังแสงแดด ซึ่งเป็นอาหารของใบไม้ต้นพืชในการสังเคราะห์แสงนะครับ กิ่งพวกนี้ถ้าเกิดเราเอามันออก ใบข้างล่างเนี่ยก็จะได้รับแสงแดดอย่างทั่วถึง เพราะฉะนั้นเราควรที่จะเลือกกิ่งพวกนี้ ในการพิจารณาตอนกิ่งก่อน ทีนี้ผมก็จะ แนะนำการตอนกิ่งง่ายๆนะครับ ปกติแล้วเราจะใช้มีดในการตอนซึ่งจะใช้เวลาในการคว้านกิ่งอยู่ แต่ว่าอุปกรณ์นี้เป็นอุปกรณ์ที่ลดเวลาเรื่องของการตอนกิ่งได้ดีมากเลย เรียกว่าคีมตอนกิ่งนะครับ เป็นนวัตกรรมของลุงประสิทธิ์ทองใส ซึ่งผมก็เป็นลูกของลุงสิทธิ์ จะมาสาธิตการใช้ คีมตอนกิ่ง ลดเวลา ในการตอน ได้นะครับ มาดูเลยครับ เนื่องจากว่าผมไม่อยากจะปีนสูงๆขึ้นไปเพื่อตอนกิ่งกระโดงที่เหมาะสมก็เลยเอากิ่งที่ ที่เกะกะขวางทางเดินเนี่ยซึ่งเป็นกิ่งนี้ในการตอน ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เลือก กิ่งที่มีความแก่และอ่อนกลางๆก็คือ ไม่แก่มากจนแตก หรือว่าไม่เขียวจน จนเขียวเกินไปอย่างเงี้ยก็อาจจะ ยกตัวอย่างว่าเขียวเกินไปนะครับ ควรจะเลือกที่แบบว่าเป็นลายเป็นลายผิวไม้แล้วก็มีความเขียวๆอยู่บ้างอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเหมาะสม และความยาวของกิ่งที่ตอนนี้ควรยาวที่อยู่ประมาณหนึ่งฟุตก็ตีว่าหนึ่งช่วงแขนศอกนะครับ มันจะเหมาะสมในเวลาลงถุงดำเนี่ยมันจะสามารถลงถุงดำได้แล้วก็ไม่ไม่ยาวเกินไปแล้วก็ไม่เล็กเกินไปถ้าเล็กเกินไปเนี่ยก็ใช้เวลาในการเติบโตช้า ก็จะเริ่มตอนเลยนะครับ ขอ เราจะเอาความยาวตรงนี้โอเค แล้วเราก็ตัดแต่งใบที่เกะกะออกไป ปุ๊บ ตรงนี้นะครับ ที่ตรงนี้จะเป็นตัวช่วยในการตอนลองดูเวลาว่าเราตอนได้เร็วแค่ไหนปกติเวลาเราใช้มีดตอนเนี่ยเราก็จะควั่นข้างบนหนึ่งเส้น แล้วก็ควั่นข้างล่างหนึ่งเส้น ความกว้างอยู่ที่ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับแต่ว่าครีมนี้เนี่ย เราจะทำเส้นบนแล้วก็เส้นล่างเนี่ย ในเวลาเดียวกันเลย เริ่ม หนึ่ง สอง สาม เวลาควั่นต้องควั่นให้ลึกถึงระดับที่ เนื้อเยื่อสีเขียวโดนตัดขาดหมดนะครับ ควั่นเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สอง ใช้ส่วนที่เป็นปาก ปากครีม จับ แล้วก็บิดให้แตก แต่งตกแต่งเล็กน้อย เพราะว่าเราควั่นไว้จนหัวท้ายมันขาดมาแล้วเราก็แค่บิดออกก็ใช้ได้เลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับจะเห็นว่าไม่มีเนื้อสีเขียวอีกแล้วมีแต่เนื้อสีขาวๆเพื่อให้เหมาะสมเนี่ยเราควรที่จะใช้ เวลาสักครู่หนึ่งเพื่อให้มันแห้งก็คือหมายความว่าไม่สามารถส่งอาหารจาก รากมาที่ กิ่งได้อีกแล้วอาจจะทิ้งไว้สักครู่หนึ่งประมาณสักสิบนาที หรือใครจะใช้น้ำยาเร่งรากช่วยในการทาในระหว่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราค่อยมาใช้ ขุยมะพร้าวที่ห่อด้วยถุงพลาสติกเนี่ยมาประคบเพื่อให้รากงอกต่อไป ครับขั้นตอนแรกเสร็จแล้วครับ ครับ หลังจากนี้เราก็จะมาตอนกิ่งกันต่อนะครับ กิ่งนี้เมื่อกี้ที่เราตอนทิ้งไว้คราวนี้เราก็จะมาถึงช่วงที่จะชำกิ่งแล้ว นี่เป็นน้ำยาเร่งรากที่ทำเองนะครับ ผมก็แค่ป้าย เล็กน้อย แค่นี้ หลังจากนี้ก็ใช้ ขุยมะพร้าวที่แช่น้ำแล้วก็ เอาน้ำที่แช่เนี่ย เททิ้งไปจนกระทั่งน้ำ ที่แช่ขุยมะพร้าวรอบสองหรือรอบสามไปเรื่อยๆเนี่ยไม่มีสีน้ำตาลแล้วก็เป็น ขุยมะพร้าวที่พร้อมที่จะทำกิ่งรากเพราะว่า น้ำสีน้ำตาลที่อยู่ในขุยมะพร้าวเนี่ยมันมีสารที่ทำให้รากเนี่ยเจริญเติบโตช้า มันมีชื่อว่าสารแทนนินเป็นสารลดฝาดนะครับ แต่ว่าสำหรับการเร่งรากเนี่ยเราไม่ต้องการสารนี้เราก็เลยต้องแช่น้ำหลายๆน้ำหน่อยจนน้ำใส แล้วก็คราวนี้เราก็บีบน้ำออก จนกระทั่งเป็นขุยมะพร้าวที่มีแค่ความชื้นอย่างเดียวก็ใส่ในถุงถุงแกงพลาสติกนะครับแล้วก็มัดปลายไว้ ขั้นตอนนี้ก็ เราก็จะ ผ่าพุงของถุงออกมา โอเค แล้วก็ จิ้มจิ้มนิดนึงเพื่อเป็นร่องของก้าน เรียบร้อย แล้วก็ให้อยู่ตรงกลาง ให้อยู่ตรงกลางของถุง ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ทีนี้ก็ ให้ ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยเราควรที่จะให้รอยแผลเนี่ยอยู่ด้านล่างเอาไว้เพราะเราไม่ต้องการให้น้ำจากน้ำฝนเนี่ยเข้าไปสะสมในถุงมะพร้าวเพิ่มเราต้องการให้เป็นพื้นที่ปิดเพื่อให้มันมีความชื้นอยู่แค่นี้แหละแต่ถ้าเกิดมันแห้งมากเกินไปในหน้าแล้งเนี่ย เราก็อาจจะช่วยเพิ่มน้ำด้วยการใช้สลิงฉีดน้ำเข้าไป แต่ปกติแล้วใช้เวลาหนึ่งเดือน ขุยมะพร้าวน่าจะไม่ทันแห้ง ถ้ามันมีความชื้นระดับตรงนี้ แล้วก็มัดบนไว้นะครับมัดที่แน่นบายไปเลยก็ได้ ให้แข็งแรงมัดให้แน่น มัดบน มัดล่าง อืม ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยตัดแต่ง ความเกะกะออกไป โอเค ทีนี้นะครับก็ จะ ใช้เวลาประมาณ หนึ่งเดือนถึงสองเดือน รากก็จะออกมาตามข้างนอกถุงเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะครับ รากควรที่จะมีลักษณะที่แบบ เริ่มจะ เต็มนะครับแต่ไม่ควรปล่อยจนแก่เป็นสีเหลือง เป็นสีเหลืองเข้มน้ำตาลอย่างนั้นนั่นคือแก่เกินไปแล้วไม่เหมาะกับการเอามาขยายควรที่จะแบบเริ่มจะขยายใหม่ๆ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกิ่งตอน